ให้ประสูติพรุ่งนี้มันก็ไม่ได้มีความจำเป็นอะไรขนาดนั้นเพราะต่อให้ลูกของเรานั้นเป็นราชบุตร คลอดออกมาก็เป็นได้แค่ราชโอรสองค์รอง ใครจะไปสู้ลูกของเธอได้เล่าบัลลังก์แห่งนี้ต้องเป็นของลูกเธออยู่แล้วเนี่ย
คำพูดคำจา ประชดเหน็บแนม
เอาเหรอ
เจ้าต้องการอะไรเจ้าพูดมาตรงๆเลยดีกว่า
ชอบตรงๆไม่อ้อมค้อมใช่ไหม ที่ฉันมาในวันนี้ ต้องการให้เธอ แล้วก็ลูกในท้อง ออกไปจากที่นี่ซะ
มายารัศมี ตายแล้วองค์หญิงเจ็บไหมพี่คะ
โดนตบอีกแล้วกู
สู้เขาไหมคะ
ตบได้เหรอ
ฉันกล้ามากเลยนะ
ทำได้มากกว่านี้อีก
นี่ฟังคำดำรัสแม่นางกษัตริย์ใจสาม
สู้เขา ปากดี
มาย่ำยีเหยียดยาม ทำแล้วซ้ำต่ำช้า
ไว้แต่แล้ว
คงใช้เสน่ห์เล่ห์กล ของพวกนางมนมายา
ปากดีนะปากดี เดี๋ยวเจอ
ก็มาสิไม่กลัวหรอก
ไม่กลัวเหมือนกัน
สู้เขาไหมคะ
นี่หรือแม่นางกษัตริย์แม่ ทั้งปากจัดเสียจริง ดีนะของกูว่าผัวจะทิ้งหล่อนจึงได้วิ่งมาหา
สู้เขาไหมคะ
จะเปรียบเธอให้แน่ๆเธอมันหอยแก่มีกลิ่น
มากไปแล้ว
ส่วนฉันนี่มันหอยหัวหิน ยังมีคนกินคนหา อย่างเธอมันแค่ หอย
สูงเชียว
โห อย่าคิดมาโกงราคา
ใครกันแน่ที่มันแก่เนี่ย
ในเรื่องฉันอายุน้อยกว่า ฉันเพิ่ง12
กระทบกระเทียบเปรียบไป หล่อนนี้ คงเคยขายหอย
ปากดี
ทำไม
รู้ได้ยังไง
แต่น้ำที่นี่มันคงน้อยสำหรับพวกหอย ยังว่า หล่อนคงจะหาบ เล่ขายกันมาแล้วหลายตลาด มานั่งแช่ แบกระจาดตามสู่ตลาดการค้า
ปากดี
นี่หล่อนคงมีขาประจำนั่งให้เขายำกันไม่หยุด จะมาบอกขอพิสูจน์กับนางมนุษย์ หน้าหนา
มันล้อเลียน
คุณพ่อคุณแม่เจ้าขา เห็นใช่ไหมเจ้าคะ ว่าหนูน่ะเป็นเมียหลวงกำลังท้องกำลังไส้อยู่ในที่ของหนูดีๆเนี่ยค่ะเขามาหาเรื่องหนูเองเดี๋ยวถ้ายังไงแล้วถ้าหนูส่งสัญญาณให้ปรบมือรบกวนคุณแม่คุณพี่คุณน้องช่วยเชียร์หนูด้วยนะคะ
ไอตัวเล็กหยุดเลยนะ
ช่วยปรบมือให้เมียหลวง น้อย
ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ขอบคุณค่ะ
จะตอบทำไมกันนักหนา อะไรคะพ่อมีเมียน้อยไหมคะ
ว้าว
คุณพ่อขาหนูรู้คุณพ่อน่ะมีเมียน้อยหนูน่ะพวกของเมียน้อยคุณพ่อนะคะอย่าตบมือค่ะ
โอ้
ไม่เอาไม่เอาพ่อบอกไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวงานเข้า
ไปเอาไปเอา เอา
ฉันก็หาเสียงของฉันได้เหมือนกันนั่นแหละ
เชิญเลย
คุณพ่อคุณแม่เจ้าขา คุณพี่คนนี้มีเมียน้อยไหมคะ
อุ้ย
ถ้าหากว่ามีเมียน้อยปรบมือให้หนูหน่อยนะคะคุณพี่เสื้อดำ <laughs> คุณเจาะแล้ว
ตาดีจริง
ปรบมือให้เมีย น้อยขอบคุณค่ะขอบคุณ น้อยตอบค่ะตอบค่ะตอบค่ะ
เอาละ
ขอบคุณค่ะถือว่าแถวนี้เมียน้อยเยอะอยู่
ที่นี่เมียน้อยเยอะเนาะ
กูมีพวกเว้ย
ขอดังอีกสักนิดนะคะ
ยังไม่หยุด
ช่วยปรบมือให้เมียหลวงน้อ
เอาส่งเสียงให้น้องออยกันหน่อยครับ
ย
กระทึกคึกโครม
และอีกคนที่ตบสองฝั่งนี่คือยังไง เป็นทั้งน้อยทั้งหลวงหรือยังไง
รักทั้งคู่ จะตบนังร้อยตำรา
เป็นเรื่องแล้วครับท่านผู้ชม เมียหลวงกับเมียน้อยนั้นอยู่กันไม่ได้อย่างแน่นอน มันไม่ลงตัวซะแล้ว ฮือชอ
ไปคนนู้นเลย
เกิดเรื่องวุ่นวายภายในวังแล้วครับท่านผู้ชม เอาแล้ว เอาเฮ้
มดเลยเหรอฮะอ๋อชอบมดใช่ไหมฮะ ชอบมดใช่ไหม
ไม่รู้พวกใครเป็นพวกใครครับเอาเข้าไป
ฮะ ชอบมดใช่ไหม
เอาเฮ้
ไปเลย
ตาต่อตาฟันต่อฟัน ฉุดกระชากลากถูเอาเข้าไป
ช่วยหน่อยแล้ว
นี่ นี่ นี่เอา จบ เอา
ระวังตัวโอ้โห
โอ้โห นั่น เอาให้ตายโอ้ย โอ้ย เอาสู้แล้วเอ้ยเอาสู้แล้วเอ้ยเอาแล้ว เฮ้ยเชอ เอาเฮ้
ระวังตัวกันด้วย หยุดเดี๋ยวนี้นะมายารัศมี
เมียหลวงก็ใช่ย่อยเมียน้อยก็ร้อนแรงเอา